สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มีเหรียญ สิบ บาทมาให้ชมนะครับ เหรียญสิบ บาทของรัชกาลที่เก้านะครับพศนี้ก็น่าจะพระบรมฉายาลักษณ์ท่านก็จะดูอ้วนๆหน่อยนะครับ ก็ขอบ ของเหรียญนี้ก็จะไม่มีนะครับขอบด้านในนะครับของเนื้อ เนื้อไอ้ทองทองเหลืองนะครับกับเนื้อเงินเนี่ย จะไม่มีนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงเป็นเอกลักษณ์ใส่แว่นนะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ขอบข้างนอกก็จะมีอยู่เกือบทุกเหรียญสิบนะครับแต่ขอบขอบในเนี่ยจะมีมั่งไม่มีมั่งนะครับเนี่ย ดูเพลินๆจะมีมั่งไม่มีมั่งนะครับ โดยรอบนะครับก็จะเป็นขยัก ขีดขยัก เอาไว้นะครับ ก็เป็นห้าขยัก ห้าขยักโดยรอบเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นปกติของเหรียญสิบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น วัด ปรางนะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับหรือวัดพระปรางนะครับ ก็จะเขียนคำว่าประเทศไทยและก็มีอักษรเบลนะครับ สำหรับ ไอ้ คนตาบอด สัมผัสดูแล้วก็จะได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเท่าไหร่นะครับพศนี้ก็จะอยู่ที่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็น สิบบาทนะครับสิบบาท ไทยแล้วก็สิบบาทอาหรับิกนะครับ แล้วก็จะเป็นวิว วิวเมฆลอยกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพราะว่าวัดนี้ก็ตั้งอยู่ ข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามของ ไอ้ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับฝั่งตรงข้ามของวัดพระแก้วนะครับ เยื้องๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญหัวกลับนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญพิเศษก็จะเป็นหัวตรงนะครับ นี่ ก็จะเป็นเหรียญหัวกลับนะครับ เป็นปรางวัดอรุณนะครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับ ก็เป็นวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของ กรุงเทพมหานครอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ยังใช้กันทั่วไปนะครับเหรียญนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเข้าคลังนะครับ ก็ยังใช้ร่วมกับรัชกาลที่สิบอยู่นะครับ ก็ยังใช้ กันในราคาสิบบาทนะครับตามเหรียญนี่แหละครับ ก็นำมานี้ก็เอามาให้ชมกัน เฉยๆนะครับไม่ได้เอามาเป็น ให้ว่ามีราคาราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับก็เพียงแต่เอามาให้ชมว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีเหรียญสิบบาทเป็นพศอะไรมั่งนะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับ ผิดถูกประการใดขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาน Channel ฝากดูคลิป สั้นคลิปยาวให้จบดูโฆษณาให้ ให้จบนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อจะได้ผ่านกฎ YouTube นะครับ ต้องการอีกหลายชั่วโมงเลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมากดติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะเอาเหรียญอะไรมาชมก็ขอติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ